ใครไม่อยากให้แฟนอ่านไลน์หรือกลัวจะโดนคนรอบข้างแฮ็กเนี่ย คุณมาถูกที่แล้วนะครับ เพราะคลิปนี้แหละผมจะมาบอกวิธีป้องกันคนรอบข้างแฮกไลน์จะทำยังไงนะ ไปดูกันเลย วิธีป้องกันไลน์โดนแฮ็กจากคนรอบข้างเนี่ยทำง่ายๆตามนี้เลยนะ อย่างแรกเปิดไลน์ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าได้เลยตามนี้นะครับ ให้ไปเช็คการผูกอีเมลเนี่ยตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ ใส่รหัสให้ยากที่สุด ถ้าพบว่ามีการสมัครแล้วไม่ใช่อีเมลเราเนี่ยให้ลบออกซะ Facebook ก็ด้วยนะครับ ตั้งไปเลย ต่อมาก็ไปที่ Device ครับ เช็คอุปกรณ์เชื่อมต่อใช้งาน ถ้าอันไหนไม่ใช่ของเราก็กดลบไปได้เลย เราสามารถสั่งให้ ไลน์ ล็อกเอาท์ออกจากเครื่องอื่นพร้อมกันผ่านมือถือเราเครื่องเดียวได้นะ แต่ปิดอนุญาตให้เข้าสู่ระบบ เพราะถ้าเปิดอนุญาตให้เข้าทุกเครื่องเนี่ยนั่นหมายความว่าทุกเครื่องสามารถเข้าได้นะ ปิดไปซะ ต่อมาก็เป็นการตั้ง passcode บนเครื่องมือถือสมาร์ทโฟนคุณน่ะ จะได้ช่วยป้องกันเวลาจะเข้าแอปในมือถือเราเขาจะถามหารหัสก่อนเสมอ แตะลิงก์ยกเลิกจากมือถือ หากเราพบว่ามีการแจ้งเตือนล็อกอินเข้าสู่ระบบในอุปกรณ์อื่นเนี่ย ถ้าไม่ใช่การล็อกอินจากตัวเราเองเนี่ยสามารถกดล็อกเอาท์ได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ เท่านี้การป้องกันโดนแฮ็กก็เป็นเรื่องง่ายอีกต่อไป หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว